สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีดาวน์โหลด Yu-Gi-Oh! Master Duel กันนะฮะ หลายคนอาจจะมีปัญหาเดียวกับผมนะฮะ ก็คือเข้ามาในหน้า Steam แล้วมันขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ อันนี้มันดาวน์โหลดไม่ได้ เพราะว่าเกมมันโดนล็อกโซนอยู่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมุด VPN ไปดาวน์โหลดกันนะฮะ VPN เนี่ยจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะฮะ แต่ของผมจะใช้เป็นของ Cloudflare นะฮะ วิธีการก็คือพิมพ์ 1.1.1.1 ไปนะฮะ จากนั้นมันก็จะเข้ามาในหน้านี้นะฮะ ของแต่ละคนนี่ใช้แพลตฟอร์มไหนก็ดาวน์โหลดอันนั้นไปนะฮะ แต่ของผมนี่เป็น Windows นะฮะ ผมก็จะกดดาวน์โหลด Windows ขึ้นมานะ พอดาวน์โหลดแล้วมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆเปิดไฟล์ที่เซฟไว้ขึ้นมานะฮะ จากนั้นกด next กด install นะฮะ เสร็จแล้วก็ finish ไปนะฮะ แล้วก็มากด next ตรงนี้นะฮะ กด accept ไปเลยนะฮะ แล้วเราก็เปิด warp นะฮะ แล้วเราก็มาที่ Yu-Gi-Oh! Master Duel ใหม่นะฮะ แล้วเราก็มาลองเปิดดูนะฮะว่ามันจะเข้าได้ไหม นี่มันเข้าได้แล้วนะฮะ จากนั้นเราก็มากดเล่นเกมได้เลยนะฮะ นี่ครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลยนะฮะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ จากนั้นเราก็กดติดตั้งไปได้เลยนะฮะ วิธีการก็มีเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิป Yu-Gi-Oh! คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ